ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะวางทุกอย่างลงตรงนี้ ไม่ต้องแบกความคาดหวังใดๆ ไม่ต้องเป็นใคร และไม่ต้องพยายามทำอะไรทั้งนั้น ลองจินตนาการว่าเรากำลังปิดประตูบานใหญ่ ที่กั้นระหว่างโลกภายนอกที่วุ่นวาย กับโลกภายในที่เงียบสงบของคุณออกจากกัน เสียงจอแจ ความเร่งรีบ และภาระหน้าที่ต่างๆ ถูกทิ้งไว้ที่หน้าประตูบานนั้น ตอนนี้ พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณ ให้เสียงของผมเป็นเหมือนลมหายใจที่ผ่อนยาวออกมา ช่วยพัดพาเอาความหนักอึ้งทั้งหมด ให้ลอยหายไปในอากาศ อนุญาตให้ตัวเองได้พัก พักในแบบที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร หรือเมื่อวานผ่านอะไรมาบ้าง มีเพียงวินาทีนี้ที่คุณจะได้โอบกอดตัวเองด้วยความเมตตา แค่สัมผัสถึงความเบาที่เกิดขึ้นในใจ ลองสำรวจความรู้สึกที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความสบายใจนี้ดูนะครับ เพราะความรู้สึกเบาสบายในตอนนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราก้าวข้ามกำแพงแห่งความตึงเครียด เข้าสู่ศิลปะแห่งการไม่ฝืน และเมื่อใจของคุณเริ่มสัมผัสถึงความปลอดภัยนั้นแล้ว ให้เสียงของผมคอยประคับประคองความรู้สึกของคุณ ให้ดำดิ่งลึกลงไปในความสงบนี้ยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำร่วมกันในคืนนี้ ไม่ใช่การพยายามหลับ หรือพยายามทำสมาธิให้เคร่งเครียด เราจะไม่ใช้ความพยายามใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะนั่นคือหัวใจของศิลปะแห่งการไม่ฝืน ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา หรืออาจจะตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุ้นเคยกับการต้องออกแรง ต้องว่ายทวนกระแสน้ำเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ ฮ่า มันเหนื่อยใช่ไหมครับ กับการต้องเกรงและต้านแรงของโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าถ้าเราหยุดว่ายเราจะจมลง แต่ความจริงแล้วในโลกแห่งการพักผ่อนนี้ ยิ่งคุณหยุดออกแรง คุณยิ่งลอยตัวได้ดีขึ้น ในนาทีนี้ ผมอยากให้คุณลองวางความพยายามเหล่านั้นลง ปลดเปลื้องชุดเกราะอันหนักอึ้งที่คุณสวมใส่มาทั้งวันออกไป แล้วจินตนาการว่าชีวิตที่ง่ายดาย เป็นเหมือนใบไม้ใบหนึ่ง ที่ร่วงหล่นลงสู่ผิวน้ำอันเงียบสงบ ลองมองภาพใบไม้นั้นให้ชัดเจนในใจนะครับ ใบไม้สีเขียวอ่อนที่ค่อยๆร่อนลงจากกิ่ง พลิ้วไหวไปตามแรงโน้มถ่วงอย่างนุ่มนวล ใบไม้นั้นไม่เคยต้องสงสัยว่าสายน้ำจะพามันไปที่ไหน มันไม่เคยต้องออกแรงดิ้นรนเพื่อที่จะลอยตัว มันเพียงแค่อนุญาตให้ตัวเองลื่นไหลไปตามกระแสอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ผิวน้ำรองรับใบไม้นั้นไว้อย่างอ่อนโยน เหมือนกับที่เตียงนอนของคุณกำลังรองรับสรีระของคุณอยู่ในขณะนี้ ลองให้ความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นเหมือนใบไม้นั้นดูสิครับ ปล่อยให้แรงต้านในใจค่อยๆละลายหายไป ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องกะเกณฑ์ แค่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแบบที่มันควรจะเป็น เพราะเมื่อเราหยุดว่ายทวนน้ำ เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งความโชคดีที่คอยพยุงเราไว้อยู่เสมอ ช่วงเวลานี้คือการเปลี่ยนคลื่นสมองของคุณเข้าสู่โหมดของการรับ เหมือนดินที่พร้อมรับน้ำฝน เหมือนดอกไม้ที่พร้อมรับแสงแดด ลองตั้งจิตอธิษฐานเบาๆในใจไปพร้อมกับผมนะครับ บอกกับตัวเองว่า คืนนี้ฉันอนุญาตให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายดาย ฉันพร้อมแล้วที่จะพักผ่อน เพื่อตื่นมาพบกับความราบรื่นในวันพรุ่งนี้ ให้คำอธิษฐานนี้ซึมซับลึกลงไปในความรู้สึก และเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองเบาและลื่นไหลไปตามธรรมชาติแล้ว ร่างกายของคุณก็จะเริ่มจดจำสภาวะนี้ สภาวะที่ไร้น้ำหนัก และพร้อมจะปลิวไหวไปกับความสงบ ราวกับมีสายลมแผ่วๆกำลังพัดมาทักทาย สัมผัสผิวกายคุณอย่างแผ่วเบา และสายลมแผ่วๆนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความเบาสบายที่แท้จริง ลองจินตนาการว่าลมหายใจของคุณคือสายลมนั้น เป็นสายลมฤดูร้อนที่เย็นสบาย พัดพาความสดชื่นเข้ามาสู่ภายใน ค่อยๆสูดลมหายใจเข้า ช้าๆ ลึกๆ ให้เต็มปอด รับเอาความสดชื่นเข้ามา ให้ท้องของคุณพองออกเล็กน้อย และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ยาว ยาวยิ่งกว่าตอนหายใจเข้า ปล่อยให้ลมหายใจออกของคุณ พัดพาเอาความตึงเครียด ความหนักอึ้งของกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้หลุดลอยออกไป เราจะทำแบบนี้กันอีกสักสองสามครั้งนะครับ หายใจเข้า ลึก รับพลังงานดีๆเข้ามา และผ่อนออก ยาว เหมือนเสียงถอนหายใจที่โล่งอก ฮ่า อีกครั้งนะครับ หายใจเข้า ช้าๆ และหายใจออก ปล่อยวางทุกเรื่องราว เหมือนคุณกำลังถอดถอนหายใจกับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ วางมันลงไปกับลมหายใจนั้น ในขณะที่คุณกำลังหายใจเข้าและออกอย่างเป็นจังหวะนี้อยู่ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกของร่างกายตัวเอง ว่าตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังค่อยๆ เปลี่ยนสภาพไป จากร่างกายที่เคยหนักอึ้ง มีมวลสาร ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเบาหวิวเหมือนกลุ่มควันที่จางหายไปในอากาศ จินตนาการว่าตัวคุณเป็นเพียงขนนกสีขาวบริสุทธิ์ ขนนกที่เล็กและเบา ไม่มีน้ำหนักของภาระหน้าที่ใด ๆ หลงเหลืออยู่เลย ลองนึกภาพเส้นขนสีขาวละเอียดที่เรียงตัวกันอย่างสวยงาม อ่อนนุ่ม คุณเป็นเพียงขนนกที่วางตัวอยู่อย่างสงบบนผืนผ้า ลองสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นดูสิครับ ความรู้สึกที่แรงดึงดูดของโลกไม่สามารถฉุดรั้งคุณไว้ได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ขนนกชิ้นนี้ยิ่งเบาลง เบาลง จนคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า แผ่นหลังของคุณกำลังลอยขึ้นจากที่นอนเพียงเล็กน้อย ล่องลอยอย่างอิสระ ไม่มีอะไรต้องเกาะเกี่ยว ไม่มีอะไรต้องยึดเหนี่ยว คุณกำลังลอยตัวอยู่อย่างนุ่มนวลในอากาศที่ว่างเปล่าและปลอดภัย สายลมแห่งความสงบกำลังพยุงคุณไว้ ปล่อยให้ความรู้สึกเบาสบายนี้ ซึมซ่านไปทั่วทุกอณู ตั้งแต่ปลายเท้าไล่ขึ้นมาถึงศีรษะ ทุกส่วนเบาหวิวเหมือนปุยนุ่น เหมือนอากาศธาตุ สัมผัสถึงความเงียบสงบในขณะที่ล่องลอย มันคือความรู้สึกของการปล่อยวางอย่างแท้จริง การปล่อยวางที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม แค่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามลมหายใจ เบา สบาย และไร้น้ำหนัก ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้สัมผัสถึงอิสรภาพอย่างเต็มเปี่ยม อิสรภาพจากน้ำหนักของร่างกาย และอิสรภาพจากน้ำหนักของความคิด ในขณะที่คุณกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่อย่างมีความสุขอยู่นั้น จินตนาการว่าคุณกำลังค่อยๆร่อนลง ช้าๆ แต่ครั้งนี้พื้นที่รองรับคุณอยู่ด้านล่าง ไม่ใช่ที่นอนแข็งๆอีกต่อไป แต่คุณกำลังจะค่อยๆหย่อนตัวลง สู่ความนุ่มนวลของบางสิ่งที่พลิ้วไหว และโอบอุ้มได้ดียิ่งกว่าอากาศ และสัมผัสนั้นคือสัมผัสอันแผ่วเบาของผิวนั้นอุ่น ลองจินตนาการว่า ร่างกายที่เบาหวิวของคุณค่อยๆจมดิ่งลงสู่สระน้ำธรรมชาติ น้ำที่ใสสะอาด สีฟ้าครามระยิบระยับ และมีความอุ่นกำลังดี อุ่นในแบบที่ทำให้ใจของคุณรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายในทันทีที่แตะต้อง ความอุ่นนี้ซึมผ่านผิวหนังเข้าไปโอบกอดถึงหัวใจของคุณ ตอนนี้คุณกำลังนอนแช่อยู่ในน้ำอุ่นนั้น น้ำที่โอบอุ้มร่างกายของคุณเอาไว้ทั้งตัว คุณไม่ต้องออกแรงพยุงตัวเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะสายน้ำกำลังทำหน้าที่นั้นแทนคุณ รองรับน้ำหนักทั้งหมด รองรับความเหนื่อยล้าทั้งหมดเอาไว้ในอ้อมกอดของมัน ให้เรามาลองสำรวจความรู้สึกและละลายความตึงเครียดไปพร้อมกับสายน้ำนี้กันนะครับ ค่อยๆไล่ความรู้สึกไปทีละส่วนอย่างช้าๆ เริ่มจากที่ ใบหน้า ให้ความอุ่นๆของน้ำซึมผ่านผิวสัมผัสที่หน้าผาก คลายปมคิ้วที่เคยขมวดมุ่นให้คลายออก รอยย่นเล็กๆจางหายไป เหมือนกับน้ำอุ่นกำลังชะล้างความกังวลให้ไหลออกไป ลงมาที่เปลือกตา ปล่อยให้เปลือกตาปิดลงอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเพ่งมองอะไรอีกแล้ว ให้ดวงตาของคุณพักผ่อน ลอยคว้างอยู่ในความมืดที่สงบเย็น รู้สึกถึงความผ่อนคลายลึกๆที่กระบอกตา เลื่อนความรู้สึกลงมาที่ แก้มและขากรรไกร ปล่อยให้ฟันบนและฟันล่างแยกออกจากกันเล็กน้อย ให้ลิ้นวางตัวตามสบายในช่องปาก โคนลิ้นผ่อนคลาย รู้สึกถึงความเกร็งที่ค่อยๆละลาย กลายเป็นความนุ่มนวล ตอนนี้ให้ความสนใจของคุณไหลลงมาตามลำคอ สู่หัวไหล่ทั้งสองข้าง หัวไหล่ที่เคยแบกรับโลกทั้งใบเอาไว้ ตอนนี้ปล่อยให้มันตกลง จมลงไปในน้ำอุ่น อนุญาตให้สายน้ำช่วยประคองหัวไหล่ของคุณไว้ รู้สึกถึงความตึงเครียดบริเวณบ่าที่ค่อยๆไหลออกไป ไหลออกจากร่างกาย ละลายไปกับสายน้ำรอบตัว จนคุณรู้สึกว่าคอและบ่าของคุณ เบาและโล่ง ความรู้สึกผ่อนคลายไหลเลื่อนลงมาตามท่อนแขน ผ่านข้อศอก ข้อมือ ไปจนถึงฝ่ามือและปลายนิ้วมือทั้งสิบ จินตนาการว่าความหนักอึ้งทุกอย่างกำลังไหลผ่านปลายนิ้วมือของคุณออกไป เหมือนควันสีจางที่สลายตัวไปในน้ำ มือของคุณเบาและลอยอยู่อย่างอิสระ นิ้วมืองอเข้าหากันเล็กน้อยตามธรรมชาติ หายใจเข้าลึกๆ รับความอุ่นสบายเข้าสู่กลางอก และหายใจออก ปล่อยให้แผ่นหลังของคุณแนบสนิทไปกับความนุ่มของน้ำมากขึ้น กระดูกสันหลังทุกข้อค่อยๆคคลายตัว ยืดเหยียดออกอย่างเป็นธรรมชาติ ตั้งแต่ต้นคอไล่ลงมาถึงเอว ไม่มีการกดทับ มีแต่การรองรับที่นุ่มนวล ความอุ่นสบายนี้ไหลลงสู่หน้าท้อง อวัยวะภายในทุกส่วนทำงานช้าลง พักผ่อน ไหลลงสู่ช่วงเอวและสะโพก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เคยเกร็งตัว ค่อยๆคคลายออก ละลายความเมื่อยล้าทิ้งไป ให้สะโพกของคุณรู้สึกหนักและจมดิ่งลงสู่ความสงบ ส่งความรู้สึกต่อไปยังต้นขา หัวเข่า และน่อง ให้ความรู้สึกอุ่นวาบ
แทรกซึมลึกเข้าไปถึงในกระดูก ข้อเท้าของคุณผ่อนคลาย ปลายเท้าทิ้งตัวลงตามธรรมชาติ ความตึงเครียดหยดสุดท้ายไหลออกจากปลายเท้า หลุดลอยไปในสายน้ำ ตอนนี้ทั่วทั้งร่างกายของคุณเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำ ไม่มีความแตกต่างระหว่างผิวของคุณกับผืนน้ำ มีเพียงความรู้สึกลื่นไหล นุ่มนวล และเบาสบาย เหมือนคุณได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ กลับคืนสู่จุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ คุณกำลังลอยตัวอยู่อย่างปลอดภัยในอ้อมกอดที่อ่อนโยนที่สุด ทุกครั้งที่กระแสน้ำกระเพื่อมไหวเบาๆ มันเหมือนเป็นการกล่อมให้จิตวิญญาณของคุณได้พักผ่อนลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่า น้ำในสระแห่งนี้ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ หากคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดอ่อนๆ เป็นกระแสธารที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ อย่างนุ่มนวล และสายน้ำอุ่นนี้กำลังพาคุณไหลออกไปสู่แม่น้ำสายใหญ่ที่กว้างไกลกว่าเดิม และเมื่อกระแสน้ำพาคุณลอยออกมา คุณจะพบว่าตัวเองกำลังลอยอยู่ท่ามกลางแม่น้ำสายใหญ่ ที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ไร้ขอบเขต แต่นี่ไม่ใช่แม่น้ำธรรมดา ลองมองดูน้ำรอบตัวคุณสิครับ มันกำลังเปล่งประกายระยิบระยับ ราวกับเป็นแม่น้ำสีทองที่ถูกถักทอขึ้นมาจากแสงดาวและความหวัง แสงสีทองนั้นสะท้อนวับวาว อบอุ่นและเป็นมิตร ยินดีต้อนรับสู่แม่น้ำแห่งโชคชะตาครับ ตอนนี้ให้คุณนอนหงายลอยคอไปตามน้ำอย่างสบายใจที่สุด ปล่อยให้แผ่นหลังของคุณสัมผัสกับผิวน้ำสีทองที่อุ่นกำลังดี สายน้ำนี้มีความหนาแน่นและมีพลังที่โอบอุ้มคุณไว้อย่างมั่นคง มั่นคงเสียจนคุณรู้แน่แก่ใจว่าคุณจะไม่มีวันจมลงไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สายน้ำนี้จะพยุงคุณไว้เสมอ เงยหน้ามองท้องฟ้าเบื้องบน ท้องฟ้าสีครามสดใสไร้เมฆหมอก มีเพียงแสงแดดอ่อนๆยามเย็นที่สาดส่องลงมาสัมผัสที่ผิวหน้าของคุณ รู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ซ่าน เหมือนจูบเบาๆจากธรรมชาติ แสงแดดนี้ไม่ได้ร้อนแรง แต่เป็นแสงแห่งปัญญาและความกระจ่างแจ้ง ที่นี่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องตีขา ไม่ต้องวาดแขน ไม่ต้องพยายามบังคับทิศทาง แค่ปล่อย ปล่อยให้กระแสน้ำสีทองนี้พัดพาคุณไป กระแสน้ำนี้ไหลเอื่อยๆ นุ่มนวล แต่ทว่าทรงพลัง มันรู้ทิศทางของมันดี และมันรู้ดีว่า ความสำเร็จของคุณรออยู่ที่ไหน คุณเพียงแค่ต้องวางใจ วางใจว่าสายน้ำนี้รักคุณและปรารถนาดีต่อคุณ เหมือนเพื่อนเก่าแก่ที่รู้ใจ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ได้กลิ่นหอมอ่อนๆที่ลอยมาตามลมไหมครับ มันเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ป่านานาพันธุ์ กลิ่นของความสดชื่น กลิ่นของโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังเบ่งบานรอต้อนรับคุณอยู่สองฟากฝั่ง กลิ่นหอมที่ทำให้ใจของคุณเบิกบานและมีความหวัง ขณะที่คุณลอยผ่านไปช้าๆ ลองกวาดสายตาไปมองที่ริมฝั่งดูสิครับ ทิวทัศน์ข้างทางนั้นช่างงดงามและอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา พื้นหญ้าเขียวขจี ทางฝั่งขวา คุณอาจจะเห็นภาพของบ้านในฝัน หรือสถานที่ที่คุณอยากใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข มันตั้งตระหง่านอยู่อย่างสง่างาม รายล้อมด้วยความสงบและความรัก คุณไม่ได้ต้องวิ่งไล่ตามมันเลย เพียงแค่คุณไหลไปตามน้ำ บ้านหลังนั้นก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็น ชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และทางฝั่งซ้าย คุณมองเห็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง และความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาจจะเป็นแสงสีทองที่ส่องประกาย หรือภาพของผู้คนที่ยิ้มแย้มต้อนรับคุณ ปรบมือให้คุณ ทุกอย่างดูง่ายดาย ดูเป็นธรรมชาติ
เหมือนมันถูกจัดวางรอคุณไว้อยู่แล้ว ณ จุดนัดพบที่ปลายน้ำ รอเวลาที่คุณจะลอยไปถึง ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ระหว่างทางให้เต็มที่ ฟังเสียงน้ำที่กระทบกับโขดหินเบาๆสิครับ จอม แจม เสียงนั้นช่างไพเราะ เหมือนเสียงดนตรีกล่อมโลก มันบอกคุณว่า ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมัน และจังหวะเวลาของคุณก็กำลังดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ช้าเกินไป ไม่เร็วเกินไป ยิ่งคุณลอยไปไกลเท่าไหร่ ความรู้สึกกังวลใจก็ยิ่งเลือนหายไปมากเท่านั้น แทนที่ด้วยความรู้สึกรู้ รู้ลึกๆในสัญชาตญาณว่า ปลายทางของแม่น้ำสายนี้ คือความสำเร็จที่คุณไม่ต้องพยายามไขว่คว้า แต่เป็นความสำเร็จที่พร้อมจะโอบกอดคุณทันทีที่คุณไปถึง คุณปลอดภัย คุณมาถูกทางแล้ว และคุณกำลังถูกนำทางโดยกระแสแห่งโชคชะตาที่ดีที่สุด ขอให้คุณซึมซับภาพความงามเหล่านี้ไว้ บันทึกความรู้สึกของการปล่อยไหลนี้ลงไปในจิตใต้สำนึก ความรู้สึกที่เบา สบาย และเปี่ยมไปด้วยความหวัง เก็บความทรงจำนี้ไว้เพื่อเรียกใช้ในยามที่คุณต้องการพลัง และเมื่อจิตใจของคุณเปิดกว้าง พร้อมที่จะรับทุกสิ่งดีๆแล้ว ท้องฟ้าเหนือแม่น้ำเริ่มเปลี่ยนสี จากสีครามสดใส ค่อยๆเข้มขึ้น กลายเป็นสีกรมท่าที่นุ่มนวล และเผยให้เห็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล ดวงดาวนับล้านเริ่มปรากฏขึ้น พร้อมที่จะส่งมอบคำสัญญาบางอย่าง กลับคืนมาสู่ใจคุณ ท่ามกลางดวงดาวนับล้านดวงที่โอบล้อมคุณอยู่นี้ มีเสียงกระซิบเบาๆที่ส่งตรงมาจากจักรวาล ถึงใจของคุณเพียงคนเดียว เสียงแห่งความรัก เสียงแห่งความปรารถนาดี ที่ดังก้องอยู่ในความเงียบ ให้เสียงนี้กลายเป็นเสียงความคิดใหม่ของคุณ ให้มันซึมลึกลงไปในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ ลองบอกกับตัวเองในใจช้าๆตามนี้นะครับ ให้ทุกคำพูดสั่นสะเทือนไปทั่วร่างกาย ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ ฉันอนุญาตให้ความสุขไหลเข้ามาหาฉัน ทุกอย่างง่ายดายสำหรับฉัน รู้สึกถึงคำว่าง่ายดายไหมครับ ให้คำนี้ละลายความพยายามที่เหลืออยู่ทั้งหมดทิ้งไป เหมือนน้ำตาลที่ละลายในน้ำอุ่น ความโชคดีไหลมาหาฉันเสมอ ฉันเป็นที่รักของจักรวาล หายใจเข้าลึกๆ รับเอาคำสัญญาเหล่านี้ไว้ เก็บไว้ในลึกสุดของหัวใจ และหายใจออก ปล่อยให้มันทำงานด้วยตัวมันเอง เชื่อมั่นในกระบวนการ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว หน้าที่ของคุณในคืนนี้จบลงแล้ว ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระแสแห่งโชคชะตา ที่จะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ ฉันปลอดภัย ฉันปล่อยวาง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความเบา ยิ่งดึก ใจยิ่งเบา ร่างกายจมดิ่งลงสู่ความนุ่มนวลของค่ำคืน ไม่มีอดีตที่ต้องแก้ไข ไม่มีอนาคตที่ต้องกังวล มีเพียงขณะนี้ที่เงียบสงบและสมบูรณ์แบบ ปล่อยให้คำว่าง่ายดาย กล่อมคุณให้หลับไหล เหมือนเพลงกล่อมเด็กที่แสนหวาน ทุกครั้งที่คุณพลิกตัว ความโชคดีจะโอบกอดคุณ ทุกครั้งที่คุณหายใจ พลังบวกจะไหลเวียนอยู่รอบตัวคุณ ปกป้องคุณตลอดทั้งคืน หลับเถอะครับ คุณเก่ง พักผ่อนในอ้อมกอดของจักรวาลที่รักคุณเหลือเกิน ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่แสนวิเศษ และตื่นมาพบกับปาฏิหาริย์ที่รอคุณอยู่ในยามเช้า ฝันดี และตลอดไป